สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับองค์แรกนะครับ องค์แรกนี่จะเป็นพระสมเด็จฐานผ้าทิพย์นะครับ หลวงพ่อเกิดนะครับวัดสะพานสูงนะครับ วัดสะพานนะครับ ปีด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ปี2497นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ นครนายกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ดูเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ เป็นฐานผ้าทิพย์นะครับนี่จะมีผ้าทิพย์ตรงนี้นะครับนี่นะ นี่นะ ตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกผ้าทิพย์นะครับตรงนี้นะ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ยันอย่างนี้มีหลายที่นะครับ ต้องดูที่พิมพ์ทรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ องค์นี้สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ สมเด็จฐานผ้าทิพย์นะครับหลวงพ่อเกิดนะครับวัดสะพานนะครับ ปี97นะครับ องค์นี้ผมเปิดที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ300 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่ๆนะ เดี๋ยวชมองค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับนี่นะ นี่นะเอกลักษณ์ พิมพ์นี้เลยนะครับจะต้องสังเกตด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวตัดก็จะมีขอบปิ้นตรงนี้ปิ้นออกมานะครับ เป็นสมเด็จ3ชั้นนะ องค์นี้เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะ <laughs> พอดีเสียงแมวนะครับ นี่ครับ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ ปี 2500 นะครับ นี่ก็จะมีคาบๆหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะ ผิวไม่ค่อยสวยแล้วต้องมีตำหนิตรงนี้นะครับเนี่ยนะ องค์นี้ผมเอาแค่190 บาทแล้วกันนะครับเพราะพระไม่สวยนะแต่ว่าไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ190 บาทนะครับ นี่นะ ลงขายในกลุ่มก็ราคานี้นะครับ เพราะว่าพระไม่สวยตรงนี้มีตำหนิตรงนี้นะครับ ถ้ามีตำหนิตรงนี้หรือตรงนี้ไม่โดนองค์พระนี่ ก็อีกราคานึงนะครับแต่อันนี้ไม่มีตำหนิตรงองค์พระนะฮะ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์แขนกลมนะครับ เจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังนะครับปี07นะครับตรงนี้นะ ปี07ท่านก็จะมีเนื้อดินนะครับอย่างองค์นี้นะครับ เนี่ย นี่นะนี่ก็ปี07นะครับอันนี้สร้างจาก เนื้อดินหุ่นไทยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูองค์ต่อไปนะ นี่นะองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์แขนกลมนะครับ เจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังปี07นะครับ เดี๋ยวชมเนื้อหานะครับ นี่ เดี๋ยวผมปรับไฟใหม่นะดูครับมืดๆนิดนึง นี่ครับ เจ้าคุณเที่ยงนะครับ แขนกลมนะครับสมเด็จแขนกลมนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่250 บาทนะครับองค์นี้นะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับองค์นี้นะ ไม่มีเก็บเพิ่มเลยนะครับ250 บาทนะครับองค์นี้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ต่อมานี่นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ปิดตาซุ้มระฆังนะครับ เจ้าคุณเที่ยงนะครับตรงนี้นะอันนี้จะเป็นเนื้อดินหุ่นไทยนะครับ ด้านหลังจะปั๊มตาแล้ว เป็นเขาเรียกอะไรนะฉัตรนะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะ นี่ครับ นี่ด้านหลังจะปั๊มฉัตรไว้นะ วัดระฆังนะครับเนี่ย องค์นี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ปิดตาซุ้มระฆังนะครับ ครับ องค์ต่อมาเนี่ยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์3ชั้นนะครับ อันนี้จะออกที่วัดเกตชัยโยนะครับ เป็นเนื้อดินผสม กระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับปี21นะครับ2521นะ นี่เป็นของวัดเกตชัยโยนะครับ นี่นะ ผสมเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ นี่ครับ ผมเปิดไว้ที่เอาแค่190 บาทนะครับตรงนี้นะครับ190 บาทนะครับ เป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ ปี2521นะครับ องค์ต่อมานี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จคะแนนหลังเรียบนะครับสมเด็จ3ชั้นนะครับ เป็นของหลวงพ่อนวลนะครับ วัดโพบางละมาดนะครับตรงนี้นะ นี่นะ มีการเล่นหากันนะครับ ส่วนใหญ่ด้านหลังนี้ก็จะจานยันนะครับองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ นี่นะ ด้านอันนี้เป็นหลังเรียบแล้วครับ นี่มีกระเตาะตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะ องค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับองค์นี้นะครับ350นะครับ ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระซุ้มกอนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะ พิมพ์พัดโบกนะครับ หรือพิมพ์พัดใบลานนะครับตรงนี้นะ กำแพงเพชรนะครับตรงนี้นะครับ ในดูเนื้อหานะครับ นี่นะเนื้อหามันมากเลยนะครับ นี่นะ จะดูด้านหลังนะครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยนะครับ องค์นี้เปิดไปที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ พัดโบกนะครับหรือว่า พัดใบลานนะครับ เนี่ย องค์ต่อมาเนี่ยนะครับ จะเป็นพระลีลานะกู่ลานดอกไม้นะครับ สุโขทัยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ พระลีลานะครับกุลานดอกไม้นะครับ นี่ องค์นี้เอาแค่150 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ ลีลากุลานดอกไม้นะครับ สุโขทัยนะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับนี่นะแต่ว่าผมดูพิจารณาดูแล้วเนื้อหาดีมากนะครับ นี่นะ ปนอย่างนี้เหมือนมองเหมือนกระโหลกเลยนะ ไหนดูเนื้อหานะครับนี่ เนื้อหานี่เหมือนกระดูกผีวัดโพเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับปิดตาที่ไหนไม่ทราบที่นะ เอาแค่150 บาทแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ทราบที่นะ องค์ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสว่างนะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ปี10นะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับเป็นเนื้ออัมบาก้านะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ต้องบอกกันนะ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่ขอไปนะ หลุดมือแล้ว นี่ครับ มีคำว่าที่ระลึกปลอดภัยนะครับ นี่นะ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับตรงนี้นะ แต่ทางสายเขาบอกว่าน่าใช้มากนะครับ เหรียญดีทั้งนั้นนะครับของหลวงพ่อสว่างนะครับ เดี๋ยวขอใช้กดอย่างเงี้ย พอดีอัปเกรดมาแล้วกล้องเป็นอย่างนี้ทุกทีนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงนี่เส้นสายนี่คมนี่ยังไงนะครับ มีหูเหรียญนะครับ อันนี้น่าจะสภาพใช้มานะครับมีคราบเขียวคราบอะไรนะครับ เป็นสนิมเขียวนะ ปี10นะครับ หูปิ้นนะครับตามเอกลักษณ์ เหรียญนะครับ องค์นี้เปิดไปที่200 บาทแล้วกันนะครับนี่นะ200 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับปี10เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญกงจักรนะครับ นี่นะครับ เหรียญพระครูสุวรรณนะครับหรือว่าหลวงพ่ออ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองนะลงยานะครับนี่นะ เป็นแต่ประวัตินี้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนี่ยปรับไฟนิดนึงอะ เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่ออ่อนนะครับ วัดเปียนมาศนะครับศรีสะเกษนะครับนี่เนี่ย ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ นี่ ครับ เหรียญนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกงจักรนะครับ เพราะอ่อนนะครับ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญอันนี้ก็เป็นยอดยุคเหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงพ่ออ่วมนะครับ วัดไซนะครับเป็นรุ่น2นะครับตรงนี้นะ เป็น จะว่าเหรียญย้อนยุคก็ได้นะครับแต่เขาตีเป็นอีกรุ่นนะครับเป็นรุ่น2นะครับเดี๋ยวมีเลข2ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่ออ่วมนะครับวัดไซนะฮะ นี่นะ สมุทรสงครามนะครับ นี่นะ เดี๋ยว นี่นะ เหมือนกล้องจะไม่ซูมแล้วนะ นี่ เป็นเหรียญรุ่น2นะครับ จะว่าย้อนยุคก็ไม่ใช่นะครับเขาก็จะมีรุ่นของเขานะ นี่นะครับ นี่นะมีเลข2ตรงนี้นะครับตรงฐานพระพุทธเนี่ยนะ นี่ ก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่ออ่วม เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่น2นะครับอันนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะ นี่นะเอ๊ะทำไมไฟไม่ชัดแล้วนะ นี่นะ ครับ ต่อมานี้เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะ มีกิ่งดังนะครับ นี่นะได้ยินเสียงไหมครับ ปี12นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้แกะออกมาจากเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมทองนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ โสธรนะ เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะ กิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ กิ่งยังดังอยู่นะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะเล่นรุ่นทะเลซุงนะครับ ปี008นะครับ นี่นะ วัดช้างให้นะครับ นี่นะ สังเกต ริ้วจีวรนะครับใต้รักแร้นะครับจะเป็น3เส้นนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกแตกนะครับ นี่ ตรงใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะเป็นแตกอย่างนี้นะ ดูดิห่วงทองแดงลอกเลยนะครับ นี่อันนี้ด้านหลังเลย นี่ขอบเลยนะกระแทกขาดนะครับ เขาเรียก กระแทกฉีกนะฉีกขาดออกไปเลยนะ เอาแค่ อันนี้เปิดไปที่แค่190 บาทนะครับ พูดผิดพูดถูกนะ190 บาทนะครับ นี่ นุ่นทะเลซุ้งนะครับ อันนี้ เหรียญเม็ดแตง พระพุทธนะครับหลังนางกวักนะครับ อันนี้ข้อมูลชี้ไปทางหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้นะ นี่นะ เผื่อ พี่ๆท่านใด รู้ที่รู้ทางอะไรอย่างเงี้ยจัดไปนะ แต่ข้อมูลนั้นชี้ไปทางหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เก่านะครับตรงนี้นะสภาพก็ใช้มานะครับ เล็กๆอย่างนี้นะครับเอาแค่180 บาทนะครับตรงนี้นะ180 บาทนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลังนางกวักนะครับ เหรียญเขาเรียกอะไรเหรียญพระพุทธเม็ดแตงนะครับหลังนางกวักนะครับ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ